เติมเชื้อเพลิงเรียบร้อยครับ ก็เริ่มลุยแล้วครับผมเนาะเดินเข้าลงบ่อแล้วครับกับเจ้าเหลียว อาจารย์เหลียวบุรีรัมย์ครับเนี่ยฮะ เรียกอาจารย์ครับเนาะคนที่ขับรถ แมคโครเนี่ยถือว่าเป็นปรมาจารย์ครับเนาะ ไม่ใช่ว่าจะขับกันง่ายๆแล้วก็เก่งกันได้ครับเนาะต้องเรียกว่าอาจารย์เหลียวฮะ อาจารย์เหลียวบุรีรัมย์ของเราครับผม กับงานโคกหนองนาวันนี้ฮะ โคกหนองนาโมเดล เริ่มงานอาจจะสายหน่อยครับไม่เป็นไรครับมันฉุกละหุกเรื่องของเชื้อเพลิงครับเพราะว่าเราไม่มีเวลาไม่ให้น้องกันเนาะก็ไม่ว่ากันครับเนาะ เรื่องแบบนี้อ่ะ อาจารย์เหลียวเริ่มลงชั้นที่สองครับจากที่ขึ้นมาเมื่อวานกันเนาะขึ้นมาแล้วก็ พอดีก็ได้เริ่มงานกันก็ได้เพิ่งได้ อ่า ปรับตัวเข้ากับสถานที่ใหม่ครับ กับรถคันใหม่กับเถ้าแก่ใหม่ กับหจกที่มาสังกัดใหม่ครับรูปแบบบ่อใหม่ทุกอย่างใหม่หมดครับ เมื่อวานมาก็คือฉุกละหุกมากครับมาถึงก็จัดเลยครับเลี้ยวเลยคือไม่ ถึงก็ช่วงเที่ยงก็ผมก็ให้คุยให้ทำงานเลยครับก็เลยไม่ไม่ได้ คุยกันยังไม่ได้อะไรกันดีเลยครับ นี่ฮะนี่ฮะทักษะครับผม เริ่มงานแล้วครับผมกับวันที่สองของพวกเราวันนี้ครับผม กับเจ้าอาจารย์เหลียวบุรีรัมย์ครับ control เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี ครับ นิ่งมากครับถือว่าผมมองในความคิดของผมน้องประสบการณ์เยอะฮะถึงอายุยังน้อยแต่ทักษะในการทำงานเนี่ยผมว่าผมชอบนะครับ อ่านเกมออก แล้วก็ เป็นคนที่อัธยาศัยคุยกันได้ฮะอัธยาศัยดี ถือว่าโอเคฮะ คนเราก็ต้องมีการตอบโต้ในการพูดจากันเนาะคุยกัน ถือว่าโอเคครับผมเนาะ สำหรับผมนะฮะ เรามาอยู่มุมนี้ฮะดูการทำงานของเจ้าเหลียวเจ้าอาจารย์เหลียวบุรีรัมย์ครับ กับการ control เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี ฮะ แต่ก็ดูว่าคันนี้เมื่อวานที่ว่าน้ำมันผมเติมไปช่วง สามพัน ช่วงเที่ยงครับ ใช้งานไม่ถึงเย็นเลย เพราะว่าอาจารย์เหลียวเนี่ยอัดอย่างเดียวครับผมคือไม่ขับไม่จอดแล้วขับอัด ใช้โหมดที่เร็วครับโหมดเร็วเนอะแล้วก็ทำงาน ไม่ได้หยุดครับผม น้ำมันเชื้อเพลิง สามพัน ลิตรนี่ไป สามพัน บาทก็อยู่ที่ ประมาณเกือบร้อยลิตรครับเนาะ หมดครับ แสดงว่าคันนี้พวกเราต้องเติมไม่ได้ถึงห้าหกพันบาทต่อวัน ว่าน้องทำงานไม่หยุดเลย โอ้ด้านล่างมีน้ำซึมนิดๆครับ เป็นน้ำซึมนิดๆครับผม ข้อดีของรถใหญ่แล้วก็เรื่องของปุ้งกียาวปุ้งกีใหญ่ปุ้งกีอ่าปุ้งกีใหญ่ครับบูมามที่ยาวก็คือการดึงดินขึ้นมานี่มันไม่เสียเวลาครับเนาะ ขุดเจาะดึงมาแล้วมันได้มวลดินที่มากับปุ้งกีเยอะครับเนาะ มันทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นมากๆครับเนี่ย โอ้โห นี่ครับผม ก็อีกสักคลิปก็จะได้ไปดูเจ้าเจดเรซซิ่งกันครับ อยู่ที่ตำบลชุมแสงอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นิ่มๆเนิบๆครับ ก็ประมาณนี้แหละครับรถใหญ่นะไม่ใช่สวิสวัสดไปเพราะว่าดึงสวิสวัสดไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรครับเพราะว่ารถคำโคกน้องน้ำไม่ใช่ว่าขุดดินทอยดินอะไรเนาะคือการแต่ง slope แต่งคันครับ ใช้วิชาใช้ ความสามารถในการจัดการบริหารเรื่องของคันของรูปแบบบ่อ การแต่งคันแต่ง slope การดึง slope ครับผมเนาะ อาจารย์เหลียวหรืออาจารย์เจเนี่ยทีมงานพวกเราไม่ต้องใช้ เรื่องของตลับเม็ดเลยครับ ใช้ทักษะและล้วนและความเคยชินครับ ขุดบ่อสองเมตรได้รู้ครับว่าวางปุ้งกีเราเท่าไหร่ถึงได้สองเมตรครับเป๊ะครับผมเนาะถือว่าเป๊ะ และความลึกของก้นบ่อถ้าว่าหกเมตรเนี่ย สุดบูมอาร์มนี่เหลือๆเพราะว่าเราอยู่ชั้นล่างอยู่ที่เมตรห้าสิบแล้วครับเราดึงอีกสี่เมตรห้าสิบครับ เนี่ยถือว่าทักษะของน้องเข้าใจนะ คนเข้าใจงานก็ไม่ได้ต้องพูดเยอะครับการทำงานเนาะ เท่าแก่ก็สบายครับถ้ามีคนขับเก่งครับเนาะ คนขับเก่งเท่าแก่ก็ไม่ต้องปวดหัวด้วยครับ ทีมงานเราขับไม่เป็นนี่นะฮะปัญหาครับเนาะต้องมาหัด บางคนมาหัดโคกหนองนาพอหัดเป็นก็หนีไปครับเนี่ยไม่สมควรให้มาครับเนาะ จริงๆแล้วอย่างนี้ไม่ควรควรรับต่อไปถ้าใครจะสมัครครับ รถแมคโครถ้าเราซื้อคันใหม่เราต้องต้องเอาคนที่มีฝีมืออย่างเงี้ยนะ คนที่เป็นงานแล้วครับต้องมาทำงานไม่ใช่ว่ามาหัดงานกับเราสอนงานให้เรายอมเสียโอกาสในการสอนงานให้มาถึง พอขับเป็นก็หนีไปครับเนาะไม่ไหวครับอย่างนี้ไม่ไหวไม่เลี้ยงครับผมเนาะ ไม่เลี้ยงไว้ครับผม พอเก่งก็ไปเนาะ ไม่ว่าการครับเรื่องเก่งไปแต่ว่าคนเราถ้าไปลามาไหว้ทุกอย่างก็จะไม่มีการบาดหมางใจซึ่งกันและกันครับแต่ว่าถ้าใช้ระบบการว่า กูอยากจะไปก็ไปกูอารมณ์เสียกูไปเลยเรียกว่าเด็กน้อยเนาะ หรือว่าอ่อนหัดครับกับการวงการการทำมาหากินแบบนี้นะ คนเราบางทีไม่ขับไม่โคเขาก็ไม่ได้ว่าตายครับเขามีอาชีพอื่นทำเหมือนกันครับแต่ว่าพูดถึงเนาะ คนที่อยากขับก็มีคนที่ตั้งใจหาเงินเลี้ยงครอบครัวก็มีครับ เพราะว่ารายได้การขับแมคโครนี่ไม่ใช่น้อยครับรายได้ต่อวันเนี่ย โดยเฉลี่ยเดือนหนึ่งสามหมื่นบาทเนี่ยกินฟรีอยู่ฟรีนะครับผมเนาะ เอาให้เอาให้เนี่ยคือกินฟรีอยู่ฟรีครับไม่ใช่ว่าผอต้องกินเองนะครับผมเนาะอยู่เองครับค่าน้ำมันเองนะฮะผอเงินเดือนสามพันกว่าบาทสามหมื่นกว่าบาทเนี่ยต้อง เสียค่าน้ำมันไปโรงเรียนเนี่ยเนาะ เสียค่าอยู่ค่ากินครับค่าดูแลลูกน้องครับแต่นี่ไม่ครับผมเนาะ ถ้าฝีมือดีๆเนี่ย จ้างวันละพันครับเนาะ ก็อยู่ได้ครับผมเหมาเลยครับ บางที่เขาจ้างชั่วโมงละร้อยยี่สิบบาทครับ คิดเป็นชั่วโมงให้เลยแต่ว่าเราอย่าคิดเพื่อนะครับเหมารวมไปเลยช่วยกัน ทั้งย้ายรถย้ายอะไรกันด้วยกันไปเลยบางทีอาจจะค่ำมืดมั่งอะไรมั่งก็ถัวเฉลี่ยกันไปครับ เป็นเรื่องปกติของการทำงานครับผมเนาะ แล้วแต่ดุลพินิจของเถ้าแก่แต่ละพื้นที่ครับในการทำงานการว่าจ้างครับ ไม่มีใครดีกว่ากันครับไม่ว่าเถ้าแก่ดีหรือลูกน้องดีแล้วครับเหมือนเหมือนกันหมดครับผม เพียงแค่เราคุยกันก็คือว่าโอเคครับ วันนี้ถ้ามองมุมนี้ก็ผมว่า ช่วงเที่ยงนี้ก็น่าจะจบครับบ่อนี้ฮะเพราะว่าเมื่อวาน อัดจนได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ จริงๆแล้วการทำงานตั้งแต่สองโมงเนี่ยวันนี้ก็ เกือบจบแล้วครับแต่ว่าเราเรายังมีปัญหาเรื่องของเนี่ยกระบวนการดูแลน้ำมันกระบวนการหาอะไรให้น้องกินเนี่ยฮะ เรายังผิดพลาดเรื่องนี้ครับเพราะเราไม่มีบุคลากรมาช่วยครับเนาะ แต่ว่า เที่ยงนี้น่าจะจบครับก่อนเที่ยงน่าจะจบบ่อนี้ครับแล้วก็จะย้ายทำการไปบ่อที่สองเลยครับผม แต่ผมมองประสบการณ์เจ้าเหลียวแล้วคือว่าตอนนี้คือยังยังยังไม่คล่องมือกับรถครับ ดูยังเขินเขินกับรถอยู่ กับ control ของรถใหม่ครับแล้วก็ รถที่ไม่เคยขับครับ ผมว่าไม่เกินสักบ่อนะฮะเสร็จสัก เสร็จสักแปลงนี้ฮะ เฉลิวเลยครับเฉลิวเลยครับเสร็จสักบ่อแปลงนี้คือจะนิ่งกันเนี้ยนะนี่ฮะการ control การแต่ง slope จะช้านิดนึงครับ แต่ถ้าจบบ่อนี้ผมว่าโอ้โห รถกับคนเข้ากันเลยครับสบายเลยครับทีนี้ เราพาไปชมด้านล่างกันนะครับเนาะ จะพาไปดูชั้นที่สองครับ เอาชั้นแรกครับขออภัยครับเป็นชั้นดินที่ขุดออกมาเมตรห้าสิบครับเนี่ยฮะ เรามายืนอยู่ชั้นนี้ฮะ ดูบรรยากาศด้านบนครับแล้วก็เราเดินอ้อม อ้อมคันครับ มีตาน้ำซึมมาเล็กน้อยครับเป็นตาน้ำซึมตรงดินดานครับ ตรงนี้เจอดินดานแข็งครับขุดไม่เข้าแล้วครับผมอันนี้คือ เจาะได้แค่นี้จริงๆครับผมเนาะแต่ความลึกผมได้แล้วหกเมตรครับ อ่าจากชั้นดินเดิมครับแต่ว่าเรื่องการเจาะเพิ่มมันเจาะไม่ได้แล้วครับ เป็นดินเหนียวประเภทนี้ขุดยากนิดหนึ่งครับเนาะ ด้วยทักษะและฝีมือผมว่า อยู่ทีมงานเราได้สบายครับแล้วก็ไปต่อได้สบายมากครับแบบนี้ อยากให้อยู่ด้วยกันนานๆครับ มีปัญหาเรื่องของปุ้งกีครับเนาะแล้วก็เรื่องของจาระบีครับเรายังไม่ได้ เราไม่มีจาระบีหรือเครื่องอัดไอตัวอัดจาระบีเสียครับ จะไปซื้อมาให้น้องครับเนี่ย มันจะดังอิดอิดอัดอัดนั่งเพราะว่าไม่ได้อัดจาระบีเลยครับ พามาเดินมาดูรอบๆครับ รอบๆตะพักแรกครับผมเนาะตะพักแรกเนี่ยดึงไว้สองเม็ดครับ นี่ บ่อรูปแบบนี้ขุดไม่ยากครับขุดง่ายครับผม มวลดินอยู่ที่แปดร้อยกว่าคิวครับบ่อนี้ ที่จริงถ้าใส่ปีกนี่จะง่ายมากครับกับเจ้าเหลียวบอกว่าคือเคยเคยขุดใส่แต่ปีกครับไม่เคยไม่ขุดใส่ปีกเลยครับขุดโคกหนองนามา ถือว่าผ่านมาประสบการณ์มาหลายๆอำเภอหลายๆตำบลครับหลายๆจังหวัดครับเจ้าเหลียวไปหมดครับ ยะโสร้อยเอ็ดไปมาแล้วครับผมบ่อเลขปงเลขแปดนี่เหลียวนี่คือทำได้หมดครับ ถือว่ามืออาชีพครับผมเนาะ อีการองดีเลยกันเนาะ อีกาอยู่เป็นเพื่อนครับอยู่เพื่อนเจ้าเหลียวเนาะ ผมว่าจะขออนุญาตไป หาเจ้าเจเรซซิ่งครับ ได้ดูทางนู้นครับกับหน่วยที่หนึ่งของพวกเราครับ ตอนนี้ผมดูไปแล้วว่ายังมือยังไม่คล่องไม่ยังไม่คล่องกับ control ครับยังเงื้อง่ายเลยนี่ ยังไม่ เหมือนว่ายังไม่เข้ากันครับเนาะ อันนี้เพิ่งแต่งงานใหม่ครับเพิ่งแต่งงานเมื่อคืนก็ยังเงื้อง่ายครับเนาะ อ่ายังไม่เข้ารูปเข้าร่างกันยังไม่ ไม่แม่นครับเรื่องของ control อีกสักครู่ครับน่าจะดีขึ้นกว่านี้ครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเรากับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับหน่วยที่สองครับ อาจารย์เหลียวบุรีรัมย์ครับกับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ